ถนนสายหลักตัดผ่านย่านโกดังเก่า พื้นยางมะตอยแตกร้าว ไฟถนนส่องแสงสีส้มซีด รถวิ่งสวนกันบางตา กำพลขับกระบะเก่า มือจับพวงมาลัยมั่นคง สายตามองถนนตรงหน้า ชีวิตเขาอยู่กับเส้นทางแบบนี้มานาน ขับส่งของกลับบ้าน นั่งข้างคนขับคือภู ลูกชายวัย 18 เสื้อยืดสีซีด กางเกงยีนขาดเข่า แววตาคนรุ่นใหม่ ยังไม่รู้จักความโหดของถนนสายนี้ เสียงเพลงจากวิทยุดังเบาๆ ไม่มีบทสนทนายืดยาว มีเพียงความเงียบสบายใจของพ่อกับลูก ไฟเขียวขึ้น กำพลเหยียบคันเร่ง รถกระบะเคลื่อนตัวผ่านแยก เสียงเครื่องยนต์บิ๊กไบค์ดังแหวกอากาศ มอเตอร์ไซค์สามคันพุ่งแซง ขับปาดหน้าในระยะอันตราย กำพลเหยียบเบรก รถสั่น ยางครูดถนน ภูหันมอง สีหน้าไม่พอใจ มือยกขึ้นในเชิงเตือน มอเตอร์ไซค์คันหน้าเบี่ยงช้า เหมือนตั้งใจขวาง คันหลังตีคู่ คนซ้อนยิ้มมุมปาก สัญลักษณ์สักบนแขน ตราแก๊งของสัมพันธ์ เจ้าพ่อคุมถนนเส้นนี้ กำพลบีบแตรหนึ่งครั้ง เสียงสั้น ไม่ท้าทาย มอเตอร์ไซค์จอดขวาง กลางถนน หนึ่งในนั้นลงจากรถ มือจับเอว อีกคนเดินอ้อมหลัง เสียงปืนดังขึ้น ไม่เตือน ไม่ขู่ ปัง กระจกข้างแตกกระจาย กำพลชะงัก มือยังจับพวงมาลัย ปังปัง กระสุนเจาะกระจกหน้า เศษแก้วปลิวทั่วห้องโดยสาร ภูหันมองพ่อ ตาเบิกโพลง ปากยังไม่ทันเอ่ยคำ ปัง กระสุนทะลุอก เลือดพุ่งเปื้อนเบาะ ร่างของภูทรุดลง กำพลร้องเรียกชื่อลูก เสียงแตกพร่า รถเสียหลักพุ่งชนฟุตปาด มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องหนี เสียงหัวเราะดังแว่ว ถนนกลับมาเงียบ มีเพียงรถกระบะจอดนิ่ง ประตูฝั่งคนขับเปิดออก กำพลทรุดลง ประคองร่างภู มือเปื้อนเลือด เสื้อยืดลูกชุ่มแดง เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา โรงพยาบาลรัฐ ไฟนีออนขาวจ้า กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ หมอออกจากห้องฉุกเฉิน ส่ายหน้าเบา คำสั้น ชัด ไม่มีช่องว่างให้หวัง ข่าวเช้าวันถัดมา ภาพรถกระบะ ภาพถนน ภาพคราบเลือดที่ถูกล้าง คำพาดหัว วัยรุ่นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน คลิปจากกล้องหน้ารถหาย กล้องร้านค้าเสีย พยานเปลี่ยนคำให้การ ตำรวจบันทึกสำนวนจบใน 3 วัน เหตุทะเลาะเล็กน้อย ไม่มีผู้ต้องหา ไม่มีการตั้งข้อกล่าวหา ชื่อสัมพันธ์ไม่ถูกเอ่ยแม้เพียงครั้งเดียว กำพลยืนริมถนน จุดเกิดเหตุถูกปูยางใหม่ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น รถยังวิ่ง เสียงแตรยังดัง ชีวิตยังเดินต่อ เขากำหมัด มองเส้นทางเดิม ถนนเส้นนี้พรากลูกเขาไป ฝนตกปรอยๆ ถนนเปียก คราบน้ำล้างรอยเลือดไปหมดแล้ว กำพลยืนหน้าสถานีตำรวจ เสื้อเชิ้ตเก่าตัวเดิม มือกำเอกสารแจ้งความ สายตามองป้ายสถานี นิ่ง กร้าว โกรธ แค้น เขาเดินเข้าไป โต๊ะรับแจ้งคดีว่าง พัดลมเก่าหมุนช้าๆ ตำรวจเวรรับเอกสาร เปิดอ่านสีหน้าเรียบ ไม่ถามเพิ่ม คำตอบสั้น คดีอุบัติเหตุ สำนวนปิดแล้ว กำพลอธิบาย บอกตำแหน่ง บอกจำนวนคนร้าย บอกชนิดอาวุธ ตำรวจพยักหน้า จดเพิ่มหนึ่งบรรทัด เอกสารถูกเลื่อนกลับมา ขั้นตอนครบ ไม่มีอะไรต้องทำต่อ กำพลออกจากสถานี ฝนยังตก รองเท้าเปียก หัวใจแห้ง วันถัดมา เขาไปโรงพักอีกแห่ง ยื่นเอกสารชุดเดิม คำตอบเหมือนเดิม ไม่มีภาพ ไม่มีกล้อง พยานไม่ยืนยัน เจ้าหน้าที่แนะนำอย่าคิดมาก เหตุเกิดกลางคืน เสี่ยงอุบัติเหตุ คำพูดเรียบ สายตาหลีกเลี่ยง ตอนเย็น ชายในเครื่องแบบเดินเข้ามาหา เสียงต่ำไม่เป็นทางการ เขาเรียกชื่อกำพล ถูกต้องชัดเจน คำเตือนสั้น หยุด ถ้ายังอยากมีชีวิต ไม่มีการข่ม ไม่มีอารมณ์ มีเพียงข้อเท็จจริง กำพลพยักหน้า ไม่ตอบเดินจากมา คืนเดียวกัน บ้านเช่าเงียบ โต๊ะไม้เก่า รูปภูวางอยู่ กำพลเปิดลิ้นชัก หยิบโทรศัพท์เครื่องเก่า ของภู รหัสผ่านยังเหมือนเดิม วันเกิดแม่แอปแชทเปิดขึ้น ข้อความค้างอยู่ พิกัดถนนสายโกดัง ข้อความสุดท้าย มีของแปลกผ่านคืนนี้ กำพลขับรถออกไป เส้นทางเดิม ไฟถนนรี่โกดังปิด เขาจอดรถเดินสำรวจ คราบยาง รอยเบรก ร้านซ่อมรถเล็กริมทาง ไฟยังเปิด ชายชรานั่งอยู่ มือดำ กลิ่นน้ำมัน กำพลถามเสียงนิ่ง ชายชรามองหน้าเงียบไปครู่ ชื่อหลุดออกมา สัมพันธ์ คำเดียวหนักแน่น ตามด้วยคำเตือน ถนนเส้นนี้มีเจ้าของ คืนถัดมา กำพลไปตลาดอะไหล่ ซอยลึกไฟสลัว กลุ่มวัยรุ่นยืนรวมตัว เสื้อคลุม รอยสัก เขาได้ยินชื่อซ้ำ แก๊งของสัมพันธ์ คุมรถ คุมยา คุมทาง ถนนสายหลัก ถนนเลี่ยง ถนนขนของ ทุกเส้นทางเชื่อมกัน กำพลกลับบ้าน นั่งคนเดียวมองรูปภู มือที่เคยสั่นนิ่งขึ้น โลกที่เขาเชื่อ ไม่เคยมีอยู่ กฎหมายไม่เคยมองลงมา เขาพับเอกสาร เก็บเข้ากระเป๋า สายตาเปลี่ยน จากขอความช่วยเหลือ เป็นเลือกเส้นทางเอง ศพของภูไม่มีใครรับผิด ถนนยังมีเจ้าของ และเขาเริ่มจดจำชื่อ ทุกเส้นทาง กลางคืน ห้องเช่าเงียบ ไฟดวงเดียวส่องโต๊ะไม้ กำพลนั่งนิ่ง กล่องเหล็กวางตรงหน้า ภายในคือของใช้เก่า บัตรทหาร ผ้าเช็ดอาวุธ สมุดบันทึกฝึกยิง เขาเปิดสมุด หน้ากระดาษเหลือง ลายมือชัด ตารางฝึก ท่ายืน ท่านั่ง การคุมแรงไก ความทรงจำย้อนกลับ สนามฝึก เสียงปืน คำสั่งสั้น ความผิดพลาดไม่มีโอกาสแก้ กำพลปิดสมุด มือวางบนโต๊ะ นิ่ง มั่นคง รุ่งเช้า เขาออกจากบ้าน ขับรถเข้าเขตอุตสาหกรรมร้าง ซอยแคบ ร้านอะไหล่เก่า ประตูเหล็กเปิดครึ่งเดียว ชายร่างใหญ่ยืนพิงเสา รอยสักเต็มแขน สายตามองสำรวจ กำพลเอ่ยชื่อที่ได้ยินมา ชื่อเดียว สัมพันธ์ ชายร่างใหญ่พยักหน้า เปิดประตูให้ ด้านใน กล่องไม้ ปืนพก ซองกระสุน ไม่มีการต่อรอง ปืนกระบอกสั้นสีดำ น้ำหนักคุ้นมือ กำพลรับมาตรวจลำกล้อง ปลดใส่ ทุกขั้นตอนแม่นยำ ชายร่างใหญ่ยิ้มบางๆ ไม่ถามที่มา เย็นวันเดียวกัน โกดังริมถนนสายเลี่ยง ไฟน้อย เสียงเครื่องยนต์ดังเป็นช่วง รถบรรทุกจอด กลุ่มชายสามคนยืนสูบควัน เสื้อแจ็คเก็ต สัญลักษณ์แก๊ง กำพลซ่อนตัวหลังเสาคอนกรีต มือจับปืน เหงื่อซึมฝ่ามือ ภาพภูปรากฏในความคิด ร่างล้ม เลือดเปื้อนเบาะ มือสั่น เขาขยับนิ้ว ปรับท่าตามที่เคยฝึก เสียงปืนดังหนึ่งนัด ชายคนแรกทรุด ล้มลงทันที เสียงตะโกนแตกตื่น อีกสองคนชักปืน ยิงสวน กระสุนกระแทกผนัง เศษปูนแตก กำพลเปลี่ยนตำแหน่ง ยิงซ้ำนัดที่สองเข้าลำตัว คนที่สามวิ่งหนี กำพลเล็ง ยิงนัดเดียวจบ ความเงียบกลับมา ควันลอย กลิ่นดินปืนคละคลุ้ง กำพลยืนอยู่กลางโกดังมองศพ มือยังจับปืนนิ้วคลาย เขาเก็บปืนเดินออกมา รถบรรทุกยังจอดไฟกระพริบ กำพลขับรถออกจากพื้นที่ ไม่หันกลับ ข่าวกลางคืน รายงานสั้น พบศพชายสามรายในโกดังร้าง สาเหตุอยู่ระหว่างตรวจสอบ ไม่มีชื่อ ไม่มีที่มา กำพลปิดโทรทัศน์ นั่งนิ่ง มือที่เคยสั่น หยุดแล้ว ปืนกระบอกแรก เปิดเส้นทางใหม่ เขารู้ ถนนสายนี้ เริ่มจำชื่อเขาแล้ว รุ่งเช้า ข่าววิทยุรายงาน มีศพเพิ่มจุดเดิม แนวถนนสายหลัก ภาพจากกล้องข่าว ผ้าใบคลุมร่าง เส้นชอล์กขีดรอบร่าง รถตำรวจจอดขวาง ชื่อแก๊งไม่ถูกเอ่ย ชื่อคนตายไม่มีความหมาย กำพลยืนในร้านกาแฟริมทาง จอทีวีแขวนผนัง เสียงข่าวซ้ำ น้ำเสียงเรียบ สายตาคนในร้านระแวง กระซิบคำเดียวลอยมา คนล่า ถนนเริ่มพูดถึงชื่อใหม่ ชื่อที่ไม่มีหน้า ตอนบ่าย รถเก๋งสีดำขับตาม ระยะห่างคงที่ กระจกทึบ กำพลรู้ จังหวะรถ จังหวะทาง ไฟแดงขึ้น สี่แยกใหญ่ ชั่วโมงเร่งด่วน เสียงแตรรถติดยาว ผู้คนเร่งรีบ รถเก๋งสีดำเบี่ยง ปิดหน้า อีกคันปิดหลัง ประตูเปิด ชายสี่คนลงมา เสื้อคลุม ปืนสั้น คนรอบข้างชะงัก ความโกลาหลเริ่ม กำพลเปิดประตูก้าวลง ปืนอยู่ในมือ เสียงปืนดังต่อเนื่อง รถคันข้างโดนกระสุน กระจกแตก รถเสียหลักชนเสา ชายคนแรกทรุด ล้มกลางถนน อีกคนยิงสวน กระสุนเฉี่ยวรถเมล์ เสียงกรีดร้องดังระงม กำพลขยับตำแหน่ง ยิงนัดเดียวจบ รถเก๋งสีดำพุ่งชนรถบรรทุก เสียงโลหะกระแทก ชายที่เหลือวิ่ง กำพลเล็งยิงกลางสี่แยก ร่างล้มเลือดไหลบนยางมะตอย ผู้คนแตกฮือ รถหนีชนกัน การจราจรวุ่นวาย กำพลเก็บปืน เดินสวนทางฝูงชน ไม่เร่ง ไม่หัน ตอนค่ำ ข่าวด่วนขึ้นจอ ภาพสี่แยก ภาพรถชน ภาพศพ คำบรรยายเหตุยิงกลางเมือง ผู้ก่อเหตุยังหลบหนี ชื่อสัมพันธ์ยังเงียบ อีกฟากหนึ่งของเมือง ห้องทำงานกว้าง โต๊ะไม้ขัดมัน สัมพันธ์ยืนมองแผนที่ถนน หมุดแดงเพิ่มขึ้น ตามแนวเส้นหลัก คำสั่งสั้น หาตัว ปิดถนนล่า กำพลกลับห้องเช่า วางปืนบนโต๊ะ ถอดเสื้อ คราบเลือดติดแขน มือยังนิ่ง ถนนเริ่มนองเลือด ชื่อของเขาเริ่มดัง รุ่งเช้า สถานีตำรวจชานเมือง แฟ้มคดีวางซ้อนฝุ่นเกาะ ร้อยตำรวจเอกธนาเปิดแฟ้ม ภาพถ่ายจุดเกิดเหตุ เส้นทาง เวลา ชื่อซ้ำ ศพเรียงตามแนวถนน รูปแบบเดียวกัน อาวุธชนิดเดียวกัน ธนาขีดเส้นใต้ ชื่อสัมพันธ์ ปรากฏในทุกแฟ้ม ทางอ้อมผ่านคนกลาง ตอนกลางวัน ธนาขับรถออกพื้นที่ แวะอู่ซ่อม ร้านกาแฟ โกดัง คำตอบตรงกัน ถนนเส้นหลัก ขนของเก็บส่วย ชื่อเดียวคุมเกมทั้งหมด ช่วงบ่าย ห้องประชุม ผู้บังคับบัญชานั่งหัวโต๊ะ ธนารายงาน หลักฐาน เส้นเงิน รายชื่อ คำสั่งสั้น หยุด คดีนี้ปิด สายตาหลบ บรรยากาศอึดอัด ตอนเย็น ธนานั่งอยู่ในรถ โทรศัพท์ดังขึ้น เสียงเตือนคำเดียวระวัง เขามองกระจกหลัง รถคันเดิมตามมา ค่ำลง ลานจอดรถห้าง ไฟสว่างคนเดินพลุกพล่าน ธนาจอดรถก้าวลง เสียงปืนดังรวดเร็ว ร่างธนาล้มเลือดไหล ผู้คนแตกตื่น มือปืนหลบหนี รถสตาร์ทหายไป ข่าวดึกรายงาน ตำรวจเสียชีวิตจากเหตุทะเลาะ คดีปิดอีกครั้ง กำพลยืนหน้าจอทีวี ข่าวเงียบ คำอธิบายเรียบ เขารู้ชื่อธนา รู้สิ่งที่ธนาทำ คนดีไม่มีที่ยืน คืนเดียวกัน โต๊ะไม้ในห้องเช่า กำพลวางแผนที่ หมุดแดงเพิ่ม ชื่อใหม่ถูกจด รายชื่อยาวขึ้น ถนนยังเป็นของคนเดิม กฎหมายยังเงียบ กำพลเก็บปืนลุกยืน เกมนี้ไม่มีพื้นที่ให้ความถูกต้อง ค่ำคืน ฝนหยุดตกแล้ว พื้นถนนยังเปียกชื้น กำพลยืนปลายซอย เสื้อคลุมสีเข้ม ปืนพกอยู่ในมือ แผนที่พับอยู่ในกระเป๋า เครื่องหมายวงกลม ฐานย่อยทีละจุด ซอยนี้ภูเคยเดินกลับบ้าน รองเท้านักเรียนเคยเหยียบแอ่งน้ำ เสียงหัวเราะเคยดังอย่างร่าเริง คืนนี้ เสียงนั้นไม่กลับมาอีก โกดังเล็กท้ายซอยไฟส่อง ชายสามคนยืนเฝ้าข้างหน้า กำพลก้าวเข้าใกล้ ระยะประชิดสองก้าว เสียงปืนดังเปรี้ยงสนั่น คนแรกทรุด คนที่สองคว้าปืนยิง แต่กระสุนพลาด กำพลขยับยิงซ้ำเลือดกระเซ็น คนที่สามวิ่งหนี กำพลตาม ยิงจากด้านหลัง จนร่างล้มคว่ำ ความเงียบกลับมาปกคลุมโกดัง ซอยถัดไป ร้านเกมเก่าประตูเหล็กเปิด เสียงหัวเราะในร้าน เงินวางอยู่บนโต๊ะ กำพลผลักประตูเข้าไป ปืนยกยิงต่อเนื่อง โต๊ะล้มเก้าอี้กระเด็น คนล้มตามระเนระนาด ข่าววิทยุท้องถิ่นรายงานถี่ จุดเล็กจุดย่อยกระจายทั่วเมือง คำเดียวที่คนพูดถึง ล้างซอย กลางดึก บนถนนเส้นเดิม ไฟแดงยังทำงาน แก๊งรวมตัวกันหวังดัก กำพลยืนกลางทางมองพื้น ความทรงจำเด่นชัด ทางที่ภูเคยเดินข้าม กำพลไม่รีรอ ยิงก่อนสาดกระสุนรัวไม่ยั้ง รถจักรยานยนต์ล้ม คนล้มตาม เลือดไหลนองบนพื้นไหลเข้าท่อ เขายิงอีก กลางสี่แยกย่อย กลางชุมชน คนหนีปิดประตู ปิดหน้าต่างดับไฟ อีกฟากของเมือง สัมพันธ์รับรายงาน ชื่อซอย ชื่อคนหายไป คำสั่งใหม่เพิ่มกำลัง ล่าให้เจอตัว กำพลเดินออกจากซอยสุดท้าย เสื้อเปื้อนคราบเลือด มือยังกำปืนแน่น ถนนที่ภูเคยเดิน กลายเป็นสนามประหาร ในคืนนี้ไม่มีพระเอก มีเพียงคนล่า กับรายชื่อที่สั้นลง เช้าวันถัดมา ด่านตรวจผุดขึ้น รถบรรทุกหยุด ถนนสายหลักถูกปิดเป็นช่วง คำอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับความปลอดภัย คนในพื้นที่รู้ เมืองถูกล็อก ห้องทำงานชั้นบน กระจกกันเสียง แผนที่เมืองกางเต็มโต๊ะ สัมพันธ์ยืนมอง ฐานย่อยหาย รายชื่อขาด คำสั่งหลุดออกมา เด็ดขาด ปิดถนนทั้งสาย ตั้งค่าหัว เงินสดถูกผลักไปด้านหน้า ตัวเลขเด่นชัด เวลาบ่าย รถตู้ทะเบียนต่างจังหวัดเลี้ยวเข้าเมืองสามคัน หน้าต่างทึบ ชายแปลกหน้าแต่งตัวเรียบ กระเป๋ายาว อุปกรณ์ครบ มือปืนรับจ้าง งานเร็ว งานจบ ตกเย็น กำพลขับรถเลียบคลอง เส้นทางรอง จังหวะคงที่ เสียงแหลมหวีดอากาศ กระจกแตก กระสุนเจาะฝากระโปรง ควันพุ่ง กำพลเหยียบคันเร่ง รถส่าย พวงมาลัยตึง เสียงปืนถี่จากตึกฝั่งซ้าย มุมสูง เขาหักรถเข้าซอย กำแพงปูนรับกระสุน เศษปูนแตก รถพุ่งชนถังขยะหยุดกะทันหัน กำพลกลิ้งออก ปืนอยู่ในมือ พื้นเปียก มือปืนเปลี่ยนตำแหน่ง เสียงรองเท้ากระทบเหล็ก กำพลยิงสวน นัดสั้นคุมทิศ ร่างหนึ่งล้มจากบันไดหนีไฟ อีกคนหลบหลังเสา กระสุนเฉียดแขน เลือดซึม กำพลขยับเปลี่ยนมุม ยิงซ้ำ เสียงเงียบ ควันลอยอ้อยอิ่ง ค่ำลง รถตู้คันหนึ่งถูกทิ้ง ประตูเปิด อุปกรณ์กระจัดกระจาย ข่าวด่วนรายงาน การปะทะนอกพื้นที่ไม่ระบุชื่อ ตกกลางคืน กำพลล้างแผลท่ามกลางแสงไฟสลัว มือยังนิ่ง สายตาแค้น แผนที่ถูกคลี่อีกครั้ง เส้นทางใหม่ ชื่อใหม่ ความแค้นยกระดับ เมืองถูกดึงเข้าเกม สงครามเริ่มแล้ว กลางคืน ฝนตกเบาๆ แสงไฟถนนพร่าเลือน กำพลนั่งในรถ โทรศัพท์ของภูวางบนตัก หน้าจอแตก ข้อมูลยังอยู่ เขาเปิดโฟลเดอร์ซ่อน คลิปสั้น ภาพสั่น เสียงลมแรง กล้องมือถือจับภาพรถบรรทุก ป้ายทะเบียนเลอะ ชายถือกระเป๋า สัญลักษณ์เดียวกับแก๊ง เสียงภูดังในคลิป พูดถึงเส้นทาง เวลา จำนวนกล่อง ภาพหยุด รถมอเตอร์ไซค์สามคันแล่นเข้าเฟรม กำพลปิดหน้าจอ มือกำแน่น รุ่งเช้า โกดังร้างนอกเมือง ประตูเหล็กขึ้นสนิม กำพลแฝงตัวปีนรั้ว โดดลง เดินชิดกำแพง ภายในโกดัง กล่องวางเรียงราย เทปสีตราเดียวกับในคลิป เขาเปิดกล่อง ห่อสีขาว เรียงแน่น หลักฐานชัด เส้นทางชัด ผู้เห็น ผู้รู้ และผู้ถูกกำจัด เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา กำพลหลบ ยกปืน ชายสองคนเดินตรวจ พูดถึงของหาย พูดถึงคำสั่ง คำสั่งจากบน ผ่านคนกลาง ชื่อสัมพันธ์ กำพลยิงสั้นแม่น ร่างนั้นล้มลง โกดังเงียบ ตกบ่าย เอกสารในตู้เหล็ก บัญชีเส้นเงิน ชื่อย่อ รหัส ชื่อผู้มีอำนาจ นักการเมือง ตำรวจระดับสูง ทุกชื่อโยงเส้นเดียว เส้นของสัมพันธ์ ข่าวเย็น พบศพในโกดัง คดีอยู่ระหว่างตรวจสอบ ชื่อหาย ของหาย ตกค่ำ กำพลนั่งในห้องเช่า แผนที่กางออก หมุดแดงถูกถอน หมุดดำปักแทน เป้าหมายเปลี่ยน จากมือปืน สู่คนสั่ง เขาเก็บเอกสาร ปืน กระสุน คำตัดสินชัดแจ้ง ล้างทั้งระบบ กลางดึก เมืองยังไม่หลับใหล ไฟยังสว่าง กำพลลุกขึ้น เปิดประตู เกมล่าก้าวสู่ระดับใหม่ ไม่มีพื้นที่ปลอดภัย เช้าวันต่อมา ถนนสายหลักถูกปิด แบริเออร์เหล็กวางขวาง รถหุ้มเกราะจอดเป็นแนว ข่าวรายงาน การซ้อมรับมือเหตุฉุกเฉิน คนในเมืองรู้ว่าคืนนี้ไม่ปกติ สายแก๊งของสัมพันธ์กระจายกำลัง มอเตอร์ไซค์ รถกระบะ มือปืนประจำจุด ตำรวจนอกระบบแต่งเครื่องแบบ ปืนยาว กระสุนเต็มแม็ก ถนนเส้นนี้กลายเป็นสนามรบ ช่วงบ่าย กำพลขับรถเข้าพื้นที่เส้นรองลัดเลาะไปตามทาง ปืนอยู่ใกล้มือ กระสุนพร้อม เขามองตึกปลายถนน สำนักงานใหญ่ของสัมพันธ์ กระจกดำ กำแพงสูง เสียงปืนเปิดฉากสนั่นขึ้น จากด่านหน้า กระสุนสาดรัวไม่ยั้ง รถพลิกคว่ำไฟลุก แก๊งยิงใส่รถหุ้มเกราะ ตำรวจรับจ้างยิงสวนเสียงรัวดังถี่ ถนนสั่นสะเทือน กำพลเร่งเครื่องฝ่าควันฝ่าซากรถ กระสุนกระหน่ำกระแทกตัวถัง เสียงโลหะดังกระหึ่ม เขาหักพวงมาลัยพุ่งชนแบริเออร์ รถหมุนหยุดกะทันหัน กำพลลงจากรถวิ่งชิดขอบทาง ยิงเปลี่ยนตำแหน่ง ยิงซ้ำ มือปืนล้มนอนตายกระจายเกลื่อน รถหุ้มเกราะเคลื่อน ปืนกลหมุนกระสุนกวาด กำพลกลิ้งหลบหมุนตัวไปตามพื้น พร้อมขว้างระเบิดควัน ทัศนวิสัยสนามต่อสู้หายไป เสียงปืนชะงักชั่วครู่ กำพลพุ่งเข้าอาคารฝั่งซ้าย ภายในนั้น โถงกว้าง กระจกแตก ไฟกระพริบ การปะทะระยะประชิดเกิดขึ้น ยิง หลบ ล้มลงนอนแน่นิ่ง พื้นเลือดนอง เสียงฝีเท้าวุ่น กำพลไต่บันไดชั้นต่อชั้น เสียงปืนจากด้านล่างดังไม่หยุด ชั้นบนสุด ทางเดินยาว ประตูเหล็กปิดอยู่ กำพลเตะเปิด ห้องทำงานกว้าง โต๊ะหิน หน้าต่างมองเห็นถนน ด้านนอก การ์ดสองคนยืนรอ ปืนยกขึ้น แต่ช้าไป กำพลยิงก่อนเร็ว จบในเวลาไม่นาน ที่ถนนด้านล่าง ไฟไหม้รถชน กำพลยืนในตึกของสัมพันธ์ เป้าหมายอยู่ใกล้ สงครามลามทั้งเส้นทาง ไม่มีใครคุมได้อีกแล้ว ชั้นบนสุด ห้องทำงานเงียบ กระจกแตก ไฟกระพริบ กำพลยืนหน้าประตู ปืนพกกระบอกเดิมอยู่ในมือ กระบอกเดียวกับคืนแรก สัมพันธ์นั่งอยู่ที่โต๊ะหินกลางห้อง สีหน้าไม่แปลกใจ เสียงปืนด้านล่างยังดัง ถนนยังเดือด สัมพันธ์ลุกยืนพูดช้าๆ ยอมรับเส้นทาง ยอมรับคำสั่ง ยอมรับชื่อ กำพลก้าวเข้าใกล้ เผชิญหน้าในระยะประชิด ภาพภูผุดขึ้นในความทรงจำ รถกระจกแตก เลือดกระจาย เต็มเบาะ ในเวลานี้กำพลปืนยกเล็งนิ่ง เสียงปืนดังนัดเดียว สัมพันธ์ล้มร่างกระแทกพื้นดังตึง เสียงเงียบลง กำพลลดปืนยืนมอง ไม่รีบ เสียงไซเรนดังรอบตึก เสียงรองเท้าวิ่งตึงตัง คำสั่งตะโกน กำพลเดินออกจากห้อง ลงบันได ผ่านโถงที่พังยับเยิน ศพเรียงรายระเกะระกะ ประตูหน้าเปิด แสงจากถนนสาดเข้ามา เขาก้าวเดินออกประตู ถนนเส้นเดิม เส้นที่ภูจากไป รถตำรวจจอดหลายคัน ปืนเล็งมาที่เขา เสียงสั่งให้หยุด กำพลเดินต่อไม่สนใจ เสียงปืนดังปัง กระสุนกระแทกเข้าร่าง เขาเข่าทรุด ล้มลงบนยางมะตอย รอยยิ้มเกิดขึ้นพร้อมวิญญาณหลุดลอยออกจากร่าง รุ่งเช้า ถนนเปิดรถวิ่ง ทุกชีวิตดำเนินต่อไป ข่าวรายงานคดีใหญ่ ผู้เกี่ยวข้องเสียชีวิตทั้งหมด ชื่อกำพลถูกกล่าวถึงสั้นๆ จบแล้ว ถนนกลับสู่ความเงียบดังเดิม และไม่มีวันลืมเลือดที่เคยไหล ภู